โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาตอบคำถามที่ลูกค้าชอบถามมานะ ออเดอร์6กับ BV คำถามแรกนะ คนส่วนใหญ่ทำไมไม่ชอบออเดอร์6ลูกค้าชอบถามมา ก็คือส่วนใหญ่ทำไมถึงไม่ชอบออเดอร์6คือบอกก่อนนะว่าออเดอร์6อ่ะเสียงเบสมันจะนุ่มลอย มันจะไม่แน่นกระแทกเหมือน BV ที่เขานิยมกัน BV อ่ะเสียงมันจะแน่นกระแทกส่วนมากอ่ะคนส่วนใหญ่เนาะที่เล่นเครื่องเสียงกันอ่ะส่วนมากเขาจะชอบเบสแน่นกระแทก ส่วนออเดอร์6อ่ะมันนุ่มลอยเหมาะสำหรับร้องคาราโอเกะแต่ว่าผู้สูงอายุขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ ลูกค้าก็ชอบจำผิดนะ อันนี้ก็คือออเดอร์6นะ ตัวนี้คือออเดอร์6ส่วนตัวนี้ก็คือ BV ออเดอร์6มันก็จะมีสี่เหลี่ยมตรงกลางนะ แล้วก็ BV ก็จะเป็นตะแกรง ข้อที่ 2 นะ ลูกค้าชอบถามมาว่า BV อ่ะ มันทุกคนนิยมมากไหมมืออาชีพเนาะ ถ้าเป็นมืออาชีพลูกค้าเขาจะชอบเป็นแบบ BV มากกว่าทำไมถึงชอบคือ 1 เสียงมันจะแน่นกระแทก ส่วนเปิดเพลงพวกเพลงเร้าใจอ่ะมัน จะดีกว่าออเดอร์6นะ ส่วนแล้วแต่ถ้าสมมุติสำหรับความคิดของแอดมินนะ แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ ว่าจะชอบนุ่มลอยก็ได้ หรือจะชอบ BV ก็ได้ แล้วแต่คนฟัง ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ ถ้าลูกค้าเอาไปเล่นในห้องเนาะส่วนมากเขาจะเป็นออเดอร์6เพราะว่าออเดอร์6เสียงเบสมันจะไม่แน่นกระแทกมาก ข้อที่ 3 นะ ลูกค้าบอกว่าทำไมราคาเท่ากันเหมือนกันไหมก็คือเหมือนกันนะ เหมือนกันหมดเลย ทั้งดอกก็เหมือนกัน เบ้าเหมือนกัน ขอบเหมือนกัน ไม้เหมือนกันหมด 20 มิลหนา 20 มิลเหมือนกันหมดเลย ก็คือต่างกันแค่ตรงประกอบแค่นั้นเอง อันนึงดอกหงาย อันนึงดอกคว่ำประกอบยากไหม ก็คือประกอบยากนะ ตัวนี้ก็คือจะใช้ไม้ประมาณ 40 กว่าชิ้นนะ อันนี้คือจะประกอบ ส่วนตัวนี้ยากไหม อันนี้ก็ยากเหมือนกัน ยากตรงด้านหน้า ด้านหน้าที่มันเป็นตรงเจาะรูเนาะ มันจะมีรายละเอียดเยอะ เป็นแบบยิบย่อยอ่ะ ถ้าคือขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือมันจะไม่ครบองค์ประกอบของตู้แต่ละใบนะ ถ้าขาดแค่ชิ้นเดียว เสียงก็จะเพี้ยนไปเลย โอเค ลูกค้าก็ถามมาว่าถ้าซื้อแยกชิ้นซื้อได้ไหม สามารถซื้อได้นะ ก็คือมันราคาใบละ 2,690 บาทนะ โครงปั๊มก็คือ 3,000 บาทมีทอนนะ 3,000 บาทมีทอนราคาต่อใบนะ 2,690 บาท ราคาพร้อมดอกนะคะ ราคา 2,690 บาท 3 แบงค์เทามีทอน ส่วนตู้เปล่านะ ถ้าเป็นตู้เปล่าก็ 2 แบงค์เทามีทอน ตู้เปล่าใบละ 1,900 บาท ส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางได้ ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลบวกเพิ่มนะคะ โอเค ก็คืออันนี้คือขอเล่าในความส่วนตัวและความคิดของตัวเองนะว่าชอบแบบไหน ส่วนตัวแอดมินนะ แอดมินชอบเบสแน่นกระแทกมากกว่าทำไมถึงชอบเบสแน่นกระแทกมากกว่า คือ 1 ก็คือแอดมินก็ ชอบเสียงเบสแน่น เพราะว่าตอนแบบว่าฟังเพลงเนาะมันเล้าใจฟังเพลงเบสหนักอย่างเงี้ยมันเล้าใจดีสำหรับแอดมินนะชอบเป็นทรงเบสหนักมากกว่า เสียงมันจะพูดง่ายๆก็คือมันจะเข้าหูเรามากกว่าเนาะก็คือเราชอบแบบแน่นกระแทกชอบเล้าใจให้อันนี้ให้บอกเลยนะว่าอันไหนขายดีสุดแอดมินก็ต้องเป็นตัวนี้อยู่แล้ว ต้องเป็น BV เบสแน่นกระแทกอยู่แล้วขายดีสุดประมาณ 70% นะทำไมแล้วก็จะมีคำถามต่อมานะว่าทำไมออเดอร์6ทำไมขายไม่ดี ส่วนมากออเดอร์6อ่ะจะใช้แบบว่ากับ ผู้สูงอายุเนาะที่ชอบไม่ชอบเบสหนักเบสแน่นก็คือตัวนี้ ส่วนมากเขาจะชอบตัวนี้กันค่ะ จะขายดีกว่าประมาณ 70% เลย
กระท่อมมุงฟางกลางทุ่งนาขี่กระต่าย คือหมองพักหัวใจ คนฮักพายจากผู้บ่าว หลบมานอนลีตั้งแต่วันที่น้องหูข่าวว่าอายมี ผู้สาวมาฮักเจ้าไปแต่ง ดอง อยากอายคนมองแพ้ค่าดองจนหน้าจอย หากถือเขาแย่งไปจอยคนเงินหน่อยได้แค่ มอง อยู่บ้านบ่ได้ยานคนเว้าใส่มือกินดองหลบเลียแผลใจเจ้าของในกระท่อมเดียว ดาย น้ำตาน้องย้อยขึ้นหอดหอยความหลังหักน้องเศร้าถือเขาพัง สิ้นหนทางแก้ไข เอาไม้แป้นปีเขียนด้วยก้อนขี้ถ่านไฟ ว่ากระท่อมทำใจ ติดเป็นป้ายให้คน อ่าน เข้าบ้านบ่ได้ นอนเลี้ยงไก่อยู่ทงนา เมื่อวันอายวิวา ฝากไข่ไก่มาเข้าพาควัน จากวันนี้น้องสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทานเอาเสียง นกกาปลอบขวัญ อยู่ในกระท่อม ทำใจ
สวัสดีครับ พบกับบริษัทนากาชิครับผม ที่เห็นอยู่นี่คือชุด2คูณ2 15ออเดอร์6นะครับ ลูกค้าสั่งเมื่อวานนี้เองนะครับ เรามาส่งกันให้วันนี้เลยตอนเช้า สนใจชุดนี้ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ เราก็มาส่งกันที่จังหวัด ยโสธรนะครับผมอำเภอกุดชุมตำบลกุดชุม งานเร่งงานด่วนงานรีบเรารับส่งทั่วประเทศนะครับ
น้ำตาน้องย้อยขึ้นหอดหอยความหลังหักน้อยเศร้าถือเขาพัง สิ้นหนทางแก้ไข เอาไม่เป็นปีเขียนด้วยก่อนที่ทานไฟ ว่ากระท่อมทำใจ ติดเป็นป้ายให้คน อ่าน เข้าบ้านบ่ได้ นอนเลี้ยงไก่อยู่ตรง
สนใจชุดนี้ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับผมกับบริษัทนากาชิครับ
นา มือวันอายวิวา ฝากไข่ไก่มาเข้าพาควัน จากวันนี้น้องสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทาน เอาเสียงนกกาปลอบขวัญ อยู่ในกระท่อมทำใจ จากวันนี้น้องสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทาน เอาเสียงนกกาปลอบขวัญ อยู่ในกระท่อม ทำ